สวัสดีค่ะมิ้นดาวกระจาย เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้ว แหมปีหนึ่งช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินว่าไหมคะ แต่ข่าวของเราก็ยังคงทั้งเด็ดทั้งแซ่บตลอดตลอด ไม่เชื่อก็ไปดูสิคะ
มีข่าวว่าหนุ่มชินชินวุฒใส่เกียร์ถอยหลังหยุดเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับสาวมินพีชญา แต่ทำไมทำไมหลังเวทีงานประกาศผลสุดสัปดาห์ Young and Smart Vote สองพันสิบสอง ดาวกระจายแอบเห็นหนุ่มชินกับสาวมินแชร์ภาพคู่กันแบบ Exclusive เลยต้องให้ทั้งสองคนช่วยเคลียร์ข่าวว่าจะหยุดหรือจะเดินหน้าจีบต่อ
ไม่ได้มีอะไรพัฒนาแล้วก็แต่ก็ไม่ได้มีอะไรถอยครับนึกออกไหมฮะก็ด้วยการที่เขาพูดซะขนาดนั้นว่าเขายังไม่อยากมีแฟนเราก็คงไม่อยากก้าวก่ายอะไรเขามากนะครับแต่ก็ยังก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ ก็ยังคุยกันคุยกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่มันผิดใจกันหรือว่าเอ่อก็ยังคุยกันแล้วก็ happy ครับถามว่าเขาปิดไหมเขาก็ไม่ได้เชิงปิดนะครับ เพราะว่าเขาก็ make it ค่อนข้างเคลียร์ว่า เอออยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ในความรู้สึกเรานะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาปิดกั้นเรา เรารู้สึกว่าเขาก็เปิดใจคุยก็คุย เอ่อแต่ว่าเขาก็คงไม่ยังไม่รีบมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็โอเคเราก็ respect ตรงนั้นแล้วก็แล้วก็นับถือตรงนั้นครับ
คือจริงๆเราไม่ได้หนีกันไปไหนหรอกค่ะ <laughs> ใช่เราก็เราก็ยังเป็นเพื่อนร่วมในวงการเดียวกันเราก็ยังอาจจะได้เจอกันตามงานอย่างเงี้ยค่ะคือสำหรับมินเองก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็ยังเรียนค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะเรียนหนักก็เลยแบบ ทางหนักใจไปด้านเรียนมากกว่าอะไรเงี้ยเราเหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ไม่ดีพอเราไม่พร้อมสำหรับใครมากกว่าคือเราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะไปเลือกใครอย่างเงี้ยจริงๆสำหรับมินแล้วชินก็เป็นคนเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นสุภาพบุรุษมากๆมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันจนทุกวันนี้ชินก็ยังเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็ดีกับมินเสมอค่ะขอบคุณชินมาก
นานๆ จะได้เห็นสาวเซ็กซี่อย่างญาญ่าญิ๋งและเอมี่มรกตมาสวมชุดไทยเต็มยศก็ดูสวยอลังการไปอีกแบบ ซึ่งทั้งสองสาวจะมาเชิญชวนให้ไปเที่ยวงานรำลึกรัตนโกสินทร์ สองร้อยสามสิบ ปี โดยจะมีการปิดถนนพระอาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์ตลอดทั้งเดือนธันวาคม จนถึงสิ้นเดือนมกราคมปีหน้า และสาวหญิงยังได้เคลียร์ข่าวเมาที่ว่าตนตามตื้อตามจิกชวนหนุ่มมาริโอให้ไปทานข้าวด้วยกันแบบสองต่อสองโดยไม่แคร์สาวกุ๊บกิ๊บมาด้วย
หญิงยังไม่มีเบอร์น้องเลย แล้วก็เบอร์คนที่มีก็คือจะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มจันดารา ที่มีก็จะมีพวกอย่างนิวอย่างตั๊กอะไรเงี้ยจะมีกับน้องโออย่างเงี้ยไม่มีเบอร์เลยค่ะใช่
งงไหมกับข่าว
งงค่ะ <laughs> งงมากเพราะว่าจริงๆจากจันดาราปฐมบทมาจนถึงตอนนี้จะเข้าปัจฉิมบทก็นานมากแล้วอะค่ะก็ก็ถ้าถ้าสมมุติถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็น่าจะมีตั้งแต่ถ่ายเสร็จหรืออะไรอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ย
ก็อย่าไปมองพี่เขาอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อย่าไปเชื่อเลยครับ เพราะว่ามันมันมันไม่มีอะไรตรงนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วพี่เขาก็น่ารักมากตอนเขาทำงานเขาก็ทุ่มเทมากๆอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากให้เอ่อมองพี่เขาผิดไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วแบบว่ามีคุยกันนอกรอบไหมหรือหลังจากเล่นหนัง
อืมไม่มีครับ ก็ ใช่ครับ
ระยะหลังๆ ความสัมพันธ์ของหนุ่มอ้วนรังสิตกับสาวแตงโมดูจะห่างเหินหมางเมินกันไป ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ตัวติดกันมาก ซึ่งอ้วนก็บอกว่ายังคงสนิทกันเหมือนเดิม เพียงแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ
ช่วงก่อนหน้านี้เราถ่ายละครเรื่องเดียวกันเราก็เลยเจอกันบ่อย แล้วก็เอ่อพอปิดกล้องไปก็ยังไม่ค่อยยังไม่ได้มีเรื่องใหม่ต่างคนต่างยุ่งด้วยครับ ก็รักกันเหมือนเดิม รักกันแบบเพื่อนเหมือนเดิม ก็ยังเจอกันเหมือนได้เหมือนเดิมครับ ถ้าเราว่าง
นักร้องหนุ่มขวัญใจสาวๆ ทั่วเอเชีย นิชคุณ ทู พี เอ็ม ได้เปิดโอกาสให้ดาวกระจายได้สัมภาษณ์แบบ Exclusive โดยนิชคุณได้ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ และกำลังเตรียมจะปล่อยซิงเกิลที่เจ้าตัวแต่งเองช่วงที่โดนพักงานมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันเร็วๆ นี้
คุณมีแต่งเพลงให้แฟนๆเพลงหนึ่งชื่อ Let It Rain นะครับก็ขอให้ทุกคนฟังแล้วก็ รู้สึกถึงความในใจของคุณได้นะครับ คือกำลังใจนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจคุณมาตลอด เพลงเพลงนี้เป็นเพลงขอบคุณ ทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆความรักจากทุกๆคนครับ
เดี๋ยวหลังโฆษณากลับมากระจายกระจายข่าวแซ่บๆกันต่อค่ะ